สวัสดีครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวเยาว์ ชาแนล อีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาที่วัดภูพร้าวนะครับผมเนาะ พี่น้องหลายๆคนก็สิเห็นแล้วนะครับ พี่พี่น้องหลายๆคนที่มาบ่ได้ก็ยังบ่ทันเห็นพี่น้องนี่นะครับผม บรรยากาศเพิ่นก็ดีดีสวยงามอีหลีนะครับ อยู่ทั้งพี่ก็สิแม่นฝั่งลาวเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับผมนี่ ยามแลงก็ได้เวลาค่ำๆลงมาแล้วนะครับ คนมาท่องเที่ยวเริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ตกค่ำมาพี่น้องบาดนี้ป๊าดอีพ่ออีแม่ เรื่องแสงคือเพิ่นว่าอีหลีพี่น้อง คนยังแน่นแอดคือเก่านะครับผม นี่คนยังแน่นยังหลายคือเก่านะครับผมแฮงดึกแฮงหลายบ่จักนะครับผม นะครับ หัวหน้าเพิ่นนี่ก็จักเฮ็ดอีหยังครับบาดนี้ เขียนแบบ เป็นรูปหัวใจออกมาเลยพี่น้องนะครับผมนี่มาเบิ่งกันครับผม เฮ็ดได้แบบสวยงามอีหลีพี่น้องเนาะ นะครับผม นั่นเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับหัวหน้าเพิ่นจัด ให้เบิ่งพี่น้องสวยๆนะครับคนรอบข้างเขาก็สิมาถ่ายรูปนะครับสิมายืนมองกลางมองเพิ่นยืนนั่งเขียนนั่นแหละพี่น้องเนาะ นะครับ น่าสิแม่น จุดถ่ายวิวงามๆบ่จัก หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มาฮอดที่พักของ คืนนี้นะครับผมเนาะ ลูกเมียผมก็สู้ตายเพิ่นว่านะครับผมสำหรับผมก็คือเก่านั่นละ เฮ้ย อ้อยอ๋อสมลกะต้อยอะจ้อยอันบริเจออ้อย อ้อย ยังดีคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่หลังจากนั้น ลูกๆคอยนะครับผมนี่ นาน เพิ่นสิใส่เนื้อย่างนะครับผม กินแบบคักๆเลยอีพ่อเพิ่นว่า หนูจะกินแบบแซ่บๆเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยนะครับหลังจากนั้น เฮาก็ขึ้นมา เบิ่งบรรยากาศเทิงๆนะครับผม เอาฟิลยามกลางคืนมาเบิ่งนะครับมิดจีรีมิดออนซอนนะครับผมมีตั้งแต่ ข่อยกับเมียข่อยแล้วก็ลูกข่อยนี่แหละนะครับ คือคือ คือเก่านั่นล่ะ <laughs> นี่นะครับ หลังจากนั้นตื่นเช้าขึ้นมาพี่น้องข่อยว่าแต่เมียข่อยเสียไปไสงวกไปเบิ่งนอนเฮ็ดเอดเลดอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ นอนเอาบรรยากาศเพิ่นว่ายามเช้าเพิ่นว่าป๊าดพี่น้องเอ้ยนะครับผม <laughs> ข่อยละเมื่อยนำเมียข่อยนะครับผม นอนเฮ็ดอืดลืดอยู่ <laughs> บ่แม่นนอนเฮ็ดอาลาได้นอนเฮ็ดอืดลืดพี่น้อง <laughs> นี่นะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับผม ม่วนอีหลีเพิ่นว่าลูกสาวข่อยนะครับผม นี่สวัสดีครับเพิ่นว่าลูกชายข่อยเพิ่นกำลังตื่นขึ้นมานะครับ นั่นแย่งไปอีกเบิ่งเบิ่งเพิ่นว่าพู้นมันยังบ่ทันแจ้งมันบ่เห็นดอกสนามกอล์ฟสนามแก็บเจ้านั่นนะครับอาหารเช้าของเฮานะครับก็สิเตรียมออกเดินทางสู่ช่องเม็กนะครับผมเป็นข้าวต้มยามเช้ามาเด้อพี่น้องแซ่บคือเก่าก็จะได้พ้อกันคลิปหน้าครับผม